คุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะ นางฟ้าพาคุณผู้ชมมาที่หมู่บ้านเบญจรงค์ดอนไก่ดี ชิ้นเนี้ยคุณผู้ชมค่ะ ญาณิพูดให้ชื่นใจสิราคาเท่าไหร่
ประมาณห้าหมื่นแปดค่ะแม่ แม่ลุกขึ้นมาก่อน จากร้อยแล้วไปเกือบศูนย์
แม่แม่มาแม่มา แม่มา โอ้สวยจังเลยอ่ะโอ้ยที่ไหนเนี่ย บรรยากาศร่มรื่นจังเลยอ่ะเฮ้ยไม่เคยเห็นเลยสวยงามอย่างนี้เลย สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ไม่กล้าเสียงดัง เจอกันอีกแล้วนะคะกับเที่ยวลุยทุ่ง คุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะ นางฟ้าพาคุณผู้ชมมาที่หมู่บ้านเบญจรงค์ดอนไก่ดีคุณผู้ชมคะเอาจริงๆนะตอนแรกที่รู้ว่าจะมาที่นี่อ่ะก็ไม่ได้คิดว่าจะได้เจอกับบรรยากาศที่ต้องร้องว่าว้าวแล้วรู้สึกว่าแต่งตัวผิดมากเลยค่ะอยากกลับไปใส่ชุดไทย จริงๆคือบรรยากาศร่มรื่นแล้วมีความเป็นไทยแล้วมีความสวยงามมากๆนะคะต้องบอกว่าวันนี้แขกรับเชิญของเที่ยวลุยทุ่งเป็นศิลปินที่กำลังมีผลงานล่าสุดเจ้าของเพลงไม่โสดแต่โคตรเหงาอุ๊ยใครอะคุณแล้วใช่ไหมเขาจะเป็นไกด์สาวด้วยเพราะเรามาถิ่นเขาถิ่นที่สร้างความงดงามด้วยฝีมือล้วนๆแต่เขาน่าจะเป็นไกด์ที่ดีเดี๋ยวเราไปหาเจ้าของเจ้าถิ่นกันดีกว่าค่ะคุณผู้ชมไปค่ะ คุณคะ คุณ คุณ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณคุณเป็นใครคะหน้าคุณสวยขึ้นนะคะ
สวยไหมคะ
สวยค่ะ
ศิลปินหน้าใหม่ค่ะ ศิลปินหน้าใหม่
นั่นคือ
ญาณิท็อปไลน์ค่ะ
เจ้าของเพลง
ไม่โสดแต่โคตรเหงาค่ะ
ร้องยังไง
นั่นน่ะสิ
เอา
ยังยัง
เราจะเต้นให้ดู ไม่ทันเลยจริงๆ
ไม่ทันไหม
ต้องบอกว่าวันนี้นะคะคือหนึ่งธุรกิจของครอบครัวคุณด้วยก็คือ
เออเบญจรงค์ค่ะ
เกี่ยว
เบญจรงค์เซรามิกเออ
ใช้คำว่าเบญจรงค์เซรามิก
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมนางฟ้ามีโอกาสเดินเข้ามาแล้วก็ได้ดูเรียกว่าเป็นหมู่บ้านที่ทำเบญจรงค์โดยเฉพาะ
ใช่ค่ะ ทั้งหมู่บ้านเลยค่ะ
โอ้โห
ทั้งหมู่บ้านเลย
เชื่อไหมว่าต้องมีหลายคนที่ไม่รู้ว่าความงดงามของผลิตภัณฑ์นะเป็นยังไงวันนี้พอพอจะเป็นไกด์ให้เราได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ พร้อมมากเลยค่ะวันนี้
เอาถ้าพร้อมมากก็ไปเลยค่ะ
ค่ะ
นี่ต้องบอกว่าคุณเติบโตจากครอบครัวที่ทำเบญจรงค์เลย
ใช่ค่ะ
คุณทำอะไรได้บ้างคะ
ก็ตอนนี้ที่แม่ให้ทำอยู่ก็จะมีแบบว่าเขียนลายบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นเป็นบางลายที่เขียนได้ เพราะว่าบางลายมันมีความละเอียดสูงมากหนูก็จะแบบค่อยๆมันยังเขียนได้แต่มันยังไม่อ่อน อ่าใช่ค่ะ
อ๋อ คือพูดง่ายๆว่างานเบญจรงค์คืองานฝีมือ
ใช่ค่ะฝีมือ
และที่เรากำลังจะเดินขึ้นไปนี้เนี่ยเป็นอะไร
เรียกว่าเป็นขุมทรัพย์โชว์รูมเลยดีกว่า
เป็นโชว์รูม
โชว์รูมเลยค่ะ
ก็เหมือนเวลาคนมาเลือกซื้อสินค้าเบญจรงค์เพื่อจะไปประดับหรือบูชาก็แล้วแต่ก็จะมาเหมือนมาหาไอเดีย
ใช่ค่ะ
ที่นี่ใช่ไหมคะไปจะบอกว่าบรรยากาศร่มรื่นมากคุณผู้ชมค่ะคำว่าโชว์รูมต้องใช้คำว่าแต่ละบ้านที่เป็นหมู่คนในหมู่บ้านเนี้ยต่างคนก็ต่างทำแล้วก็นำมาไว้ที่ศูนย์กลางที่นี่ในการจำหน่ายใช่อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ คือเรียกได้ว่าโชว์รูมนี้เป็นแค่บ้านเดียว
นี่บ้านเดียว
บ้านเดียว
คือบ้านคุณด้วยหรือเปล่ายังไม่ถึงกับบ้านคุณ
ยัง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 ค่ะแต่ว่าตรงนี้ใหญ่ที่สุดแล้ว
เอ่อ ตรงนี้ใหญ่ที่สุดนี่ไงคุณผู้ชมจะบอกว่าบรรยากาศเป็นแบบไทยๆถ้าเรามองรอบๆนะคะแล้วร่มแล้วเย็นคือด้วยผลิตภัณฑ์มันเป็นงานฝีมือเราจะรู้สึกถึงความแบบสบายใจ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช
สบายหูส่บายตาและจะบอกว่าตอนนี้ไม่กล้าหายใจแรงนะคะเพราะมูลค่าสินค้าแต่ละชิ้น
ทำไมคะแม่
<coughs> หลักหมื่นหลักแสนเลยค่ะทุกคนอย่างเช่น <laughs> ต้องบอกว่าอย่างเงี้ยอย่างที่เราเห็นตรงนี้เลยอันดับแรกนี่คืองานฝีมือ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าให้คุณเพ้นลายอย่างเงี้ยคุณทำได้ไหมยานี้
อันเนี้ยมันจะไม่ใช่เป็นจรงค์แต่เขาเรียกว่าลายคราม
อ่า
อ่าอันนี้จะใช้ภูกันทั้งหมดเลยค่ะแม่ภูกันตรงนี้จะเป็นภูกันจะไม่ใช่แบบว่าอย่างเบญจรงค์เขาจะใช้เหมือนเป็นสลิง
เออ
สลิงแบบว่าเหมือนเข็มฉีดยา
อ่า
อ่าใช่ค่ะแต่เนี้ยจะเป็นภูกันทั้งหมดเลยอันเนี้ยหนูเกิดมาก็เห็นแล้วแล้วก็ยังไม่เคยทำด้วย
ยังไม่เคยทำแต่เดี๋ยววันนี้เราจะให้ยานี้สอนในแบบฉบับที่ยานี้ทำได้ด้วยเพราะเขาคือเจ้าถิ่นคุณผู้ชมค่ะดูสิคะลายแบบเบญจรงค์ต่างๆที่เป็นโชว์รูมที่เกิดขึ้นต้องบอกว่าโหเป็นความภาคภูมิใจด้วยเพราะว่าสมเด็จพระเทพท่านเคย
ใช่ค่ะ เกิดมาใช่ค่ะ
เสด็จมาด้วยนะคะน่ารักมากๆเลยคนในหมู่บ้านเขาก็ทำเครื่องเบญจรงค์มีอะไรอยากนำเสนออย่างเงี้ยชุดประเภทเนี้ยค่ะเราเรียกว่าชุดเบญจรงค์
ไม่ได้เชิงว่าเป็นชุดนะคะแม่เหมือนกับแบบเป็นโถอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเป็นโถ
อ่า ค่ะ
ใช่
อย่างนี้ทำอะไรใช้ทำอะไร
ส่วนใหญ่อะค่ะแม่ส่วนใหญ่เขาตั้งโชว์นะหนูก็
ตั้งโชว์ใช่ไหม
ใช่ตั้งโชว์ค่ะ
แต่อันนี้ที่บอกว่าต้องใช้สลิงไหมอันนี้
อันนี้ใช่ค่ะ
แต่เราไปดู
ตรงด้านใน
ตรงด้านในที่เมื่อกี้เราไม่กล้าหายใจแรงเลยคุณผู้ชมเพราะว่าหลักสามแสนสามแสนนะคะเนี่ยเราถามเราถามนะว่ากลุ่มลูกค้าต้องเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างมีกำลังในการซื้อต้องใช้คำนี้เนาะ
อ่า ใช่ใช่ค่ะแม่
เพราะว่าแต่ละเซตมันเป็นงานฝีมือจริงๆอย่างเช่นอย่างนี้อย่างเนี้ย
แต่อันนี้น่าจะเป็นของเหนือค่ะแม่
ของเหนือที่มาตกแต่งกันแต่อย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยใช่
ใช่เอาใช่ตกแต่งนี่ ใช่
เนี่ยเครื่องลายคามเบญจรงค์เป็นงานฝีมือ
ใช่ค่ะ ฝีมือล้วน
ซึ่งจะบอกครอบครัวของยานี้นี่คุณพ่อเป็นคนปั้น
ใช่ค่ะพ่อเป็นมือปั้น
แล้วคุณแม่
แม่ก็เป็นเขียนลายเนี่ยค่ะ
และยานี้เสิร์ฟน้ำ
ใช้ตังค์แม่เอง
นี่แหละความเจ๋งอยู่ตรงนี้
ใช่ <laughs>
ไหนลองบอกสิคะ อย่างชิ้นเนี้ยคุณผู้ชมค่ะ ญาณิพูดให้ชื่นใจสิราคาเท่าไหร่
นิดนิดหน่อยหน่อยแม่ประ
ขนหน้าแข้งแม่ไม่ร่วงแน่นอน
ไม่ร่วงค่ะประมาณห้าหมื่นแปดค่ะแม่ <laughs> แม่ลุกขึ้นมาก่อน
นี่คือ ห้าหมื่นแปดพัน แต่คุณผู้ชมต้องเข้าใจก่อนนะ เพราะว่ายาก
<laughs> ยากค่ะ
ทำยาก
ใช้เวลานาน
แล้วสวยมากเนี่ย สวยสวยแบบละเอียดอะรู้ไหมคะว่าผลิตชิ้นหนึ่งเขาจะใช้เวลาประมาณเท่าไหร่สมมติว่าชิ้นเนี้ย
ถ้าใหญ่ๆอย่างเงี้ยเลยนะแม่ก็หลายอาทิตย์ค่ะหลายอาทิตย์เลยแหละ
หลายอาทิตย์เลย
ใช่ค่ะเพราะว่ามันหลายขั้นตอนขั้นตอนแรกไหนจะต้องเขียนลายก่อนคนนึงอีกคนนึงก็ลงสีแล้วมันแบบละเอียดมาก
นี่ไงเนี่ยคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าใครแบบบูชาเนาะท่านแท่นบูชาบางคนเขาลงทุนนะ
ค่ะ
สายมูเนี่ยเนาะเราใช้คำว่าสายมูถ้าเขาลงทุนกับเครื่องบูชาเขาเพราะฉะนั้นพวกนี้จะเป็นเรื่องเล็กสำหรับเขาในการเอาไปโช่ว์อย่างเงี้ยสวยมากแจกัน
ใช ใช่ค่ะ
อันนี้ก็ลายเบญเบญจรงค์
เบญจรงค์ทั้งหมดเลยค่ะตรงนี้
อันนี้ซึ่งคุณบอกว่าคำว่าเบญจรงค์ที่แพงเพราะคุณบอกว่าใช้ทองจริง
ทองจริงค่ะ
มันอยู่ตรงไหนคะทองเนี่ยมันอยู่
นี่เลยค่ะนี่เส้นเหลืองๆที่เห็นนี่เลยค่ะคือเส้นทองทั้งหมดเลยนี่นี่ทองทั้งหมดเลย
เออ ซึ่งเป็นทองจริง
ใช่ค่ะเขาจะใช้เส้นทองในการล่างลายค่ะแม่แล้วก็ใช้สีลง
แปลว่ามูลค่ามันก็ต้องรวมน้ำหนักทองเข้าไปด้วย
ใช่ค่ะเพราะว่าคือทองอย่างสมมติว่าเราเขียนอย่างเงี้ยเราเวลามันหยดอะเราแค่เอาเช็ดกับเช็ดชู่อะแม่ยังมีคนยังมีคนมารับซื้อเลยนะ
ศูนย์เปล่าอ๋ออ๋ออ๋อ ใช่ไหม
ใช่ค่ะเหมือนเขาเอาไปเผาแล้วเอาเศษทองไป
อ่ะ
เข้าร้านอีกที
แล้วถามจริงๆตอนเด็กๆเคยขโมยของแม่ที่หล่นไปขายไหม
ไม่เคยขโมยแต่เวลามีคนมาซื้อหนูเก็บตังค์
<laughs> เออสุดยอดลูกแม่ค้าดีอย่างนี้นี่เอง
<laughs> ใช่
นี่ค่ะเราก็เดินไปเรื่อยๆเพราะว่าบางคนอาจจะไม่ไม่มีไอเดียในการแบบจะไปจัดแท่นบูชายังไงจะไปแต่งบ้านยังไงก็มาที่นี่ได้เลย
ใช่ค่ะมีหลายรูปแบบมากให้เราเลือก
อ่ะถ้าสมมติว่าตอนนี้พี่นางฟ้ากำลังทำบ้านอยู่เลยอยากจะไปตั้งของประดับบ้านสักชิ้นไกด์จะแนะนำชิ้นไหนดีคะไกด์ช่วยดูเงินในบัญชีด้วยนะคะ
ถ้า ถ้าอยากให้แนะนำหนูอยากให้เป็นแบบว่าเหมือนพวกเป็นช้างไหมแม่ว่าไหม
ไหนไหน
นี่ทางนี้
ช้างอยู่ไหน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 
ช้างอยู่ไหน ช้างอยู่ แอลพนมก็มา
จะพนมก็มาอุ๊ยสวย
สวยไหม
ซึ่งอันนี้มีมีทองถูกป่ะเนี่ย
มีทองทั้งหมดเลยค่ะถ้าเป็นเบญจรงค์
อุ๊ย
นี่งาก็
อุ๊ยสวยมากเออช่วยช่วยช่วยพอจะบอกราคาได้ไหมคะ
เดี๋ยวขออนุญาต
เออขออนุญาตคือเขาจะมีราคาติดไว้ที่สินค้าแต่บางทีเราก็หาไม่เจอเหมือนกันนะแต่ประมาณได้แหละแม้ว่าประมาณได้ต้องมีแบบ
ใช่ค่ะแม่ น่าจะเป็นคู่ละหมื่นกว่าบาทหรืออะไรสักอย่าง
หมื่นกว่าบาทก็
หลักหมื่นขึ้นค่ะหลักหมื่นขึ้น
คือหมื่นกว่าบาทเอาจริงๆนะก็ก็น่าจะสู้ไหว
ด้วย
ขอยืมสักเก้าพันก่อนตอนนี้มีพันเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาที่แม่แล้วกัน
<laughs> อุ๊ย ถ้าบอกว่า คู่หนึ่งแล้วสมมติตั้งเป้าไว้สักคู่หนึ่งสักไม่เกินสามหมื่นมีความจับต้องได้เนาะแต่แต่ถ้าเกิดว่าเมื่อกี้แอบไปมองว่าคุณแนะนำว่าถ้าที่บ้านอยากได้เซตจานที่สวย
อ่า ได้ ค่ะ
คุณช่วยพาไปชมเซตจาน
ได้ค่ะแม่รับ
เบญจรงค์หน่อย
รับรองว่าชุดนี้ถ้าแม่ได้ใช้นะคือจะแบบว่า แม่สวยและรวยมาก ที่บ้านใช่ต้องเดินแบบว่า
อย่างนี้เลยต้องเดินอย่างนี้เลยใช่ไหม ซึ่งเป็นเซตจานที่เป็นเบญจรงค์มูลค่าเซตละ
สามแสนสามหมื่นแปดพันบาทค่ะ ทั้งหมดนี่เลย <laughs> ติดคอแล้วแม่
ซื้อรถเก๋งได้หนึ่งคันจ้ะ คุณลูกขาคุณผู้ชมแต่ต้องบอกว่าถ้าเกิดแบบคนมีกำลังเซตนี้แล้วไปอยู่ในบ้านบ้านที่แบบอาจจะเป็นบ้านทรงไทยแบบนี้ก็ได้
อ่าใช่ค่ะ
หรือบ้านแบบที่ตกแต่งสวยงามเซตเนี้ยเข้าไปปุ๊บอลังเลยเนาะ
ใช่แต่ถ้าไปจริงๆอ่ะเป็นแม่แม่ใช้ไหม
ไม่ใช่ค่ะกินไม่กล้ากินค่ะไม่กล้าล้างด้วยกลัวแตกถูกปะ
ใช่ไหมมัน <laughs> ใช่ค่ะ
คือแตกคุณเอาไปเฉลี่ยเลยนะสามแสนสามหมื่นแปดพันคุณเฉลี่ย ว่าตกใบละเท่าไหร่
ใช่
ถ้าเกิดสมมติเรามาซื้อแต่ช้อนส้อมได้ไหม
ได้ได้เลยค่ะแม่ได้ได้ได้
ได้อยู่แล้วเลยเนาะเพราะว่าช้อนส้อมสวยอะเอางี้กำลังเรามีแค่ไหนเราก็อย่างเงี้ยเห็นแล้วอยากได้เอาแค่ช้อนส้อมนะจานไม่ต้อง
ใช่ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวดูจากจานแล้วทั้งเซตเนี้ยฉันทำงานสองปียังไม่ได้เลยนะสามแสนสาม จะมาซื้อแต่ของปลีกๆได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นหนึ่งโชว์รูมที่สมมติว่าใครอยากจะแต่งบ้านใครอยากจะจัดแท่นบูชา
ได้
หรือใครอาจจะมีงานพิเศษอะไรอย่างเช่นคนจะแต่งงานเนี่ยเนาะเขาจะมีพิธีอะไรอย่างเงี้ยก็เอาเครื่องน้ำชงน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็ไปได้ใช่ไหม
อ่า มันไม่ได้มีแค่เป็นเหมือนเครื่องน้ำชานะแม่ถ้าเราจะแต่งงานหรือว่ามีงานที่เป็นงานบุญเนี่ยเขามีเป็นของชำร่วยเล็กๆก็มี
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะแล้วราคาจับต้องได้ด้วย
จริงไหมแต่เขาคงไม่ใส่ทองลงไปใช่ปะ
ทองเหมือนกัน
อุ๊ยต้องรองานแต่งงานคุณละสิ
แต่ว่าจะ อ่ะ
ไม่โสดแต่โคตรเหงา ใช่ปะต้องรองานแต่งงานคุณใช่ไหมคะ
โอ้เข้าตัวเฉยเลย
อายค่ะศิลปินอายค่ะคุณดูค่ะศิลปินอาย
<laughs> เข้าตัว
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยววันนี้เราดูกันขนาดนี้แล้วคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราไปดูตั้งแต่เริ่มต้นเพราะต้องบอกว่าคุณเป็นครอบครัวเบญจรงค์จริงๆ
ใช่ค่ะ
และนี่ก็คือหมู่บ้านอย่างที่บอกเบญจรงค์ดอนไก่ดีเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำตั้งแต่ต้นจนจบเลยเดี๋ยวคนนี้เขาจะมาสอนการเพ้นเบญจรงค์ด้วยไปเลยค่ะ ต้องบอกว่าบรรยากาศอย่างเงี้ยเหมาะกับการถ่ายละครเห็นคุณบอกว่าเคยมีคนมาถ่ายละครกองละครมาด้วยใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ใช่ค่ะแต่ว่ารู้สึกว่าจะเป็นของช่องอะไรสักอย่างแต่ว่ารู้ว่าป้องนวัดมา
เออ หรอ
ใช่ค่ะ
และชะม้อยชะม้อยวันนี้ชะม้อยบอกว่ามีโฮ
ชะมอย
กูไม่อินในละครเนี่ยคือบรรยากาศมันได้มากๆชะม้อยบอกว่าที่นี่นอกจากได้ชมความงดงามของเบญจรงค์แล้วชะม้อยบอกว่ามีโฮมสเตย์ด้วย
โอ้โห ชะมอย ใช่ค่ะพี่ชะเม็ด
ดีนะไม่ชะมดขี้แพงด้วยเอาไปทำกาแฟได้
<laughs>
พูดแล้วหิวเชียวค่ะ คุณผู้ชมค่ะ
<chuckles>
เดี๋ยวอะไรนะชะเม็ด
ชะเม็ด
กะชะมอย
ชะเม็ดกับชะม้อย
จะพาไปดูโฮมสเตย์กันนะคะ
ค่ะ
นี่นะคะคุณผู้ชมนี่ก็เป็นโฮมสเตย์
ใช่ค่ะ
ที่มีบริการ คือน่าจะเหมาะกับนักท่องเที่ยวเนาะ
ใช
นี่คุณ
่
คุณเข้าไม่ได้ค่ะ
โอ้
อ่านด้วยค่ะ ห้องสาวโสด เข้าได้ค่ะ เข้าไม่ได้ค่ะ มีแฟนแล้ว <laughs> ไม่เถียง ไม่เถียงค่ะ
เถียงไม่ออก <chuckles>
เถียงไม่ค่ะนี่คุณผู้ชมนี่ไงก็เหมือนการไปพักโฮมสเตย์ทั่วๆไป เที่ยวลุยทุ่งต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีด้วยนะคะ มีโปรดีๆมาฝากเช่นเคยกับโปรเท่ากันฟินกว่า กาแฟฮีโร่หนึ่งแพ็คคู่กันกับกาแฟโกโบริสามแพ็คชุดละแปดร้อยบาทเท่านั้นนะคะ รับฟรีไปเลยกระบอกน้ำไซส์มินิสนใจสอบถามสั่งซื้อได้ที่ Facebook Agro Healthy หรือ ไลน์ ไอ ดี at Agro Healthy หรือโทรสั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สี่ สอง ห้า ห้า เก้า ค่ะ เอาล่ะคุณไกด์ขาเรามานั่งอยู่กับใครคะบุคคลสำคัญคนนี้คะ
ค่ะ พี่ชายหนูเองค่ะ
ไม่ใช่นะคะดูแล้วไม่ใช่นะคะ
<chuckles> พ่อหนูเอง
คุณพ่อยานี้สวัสดีค่ะคุณพ่อบอกไม่สะดวกที่จะสวัสดีกลับด้วยพ่ออย่านะคะเอานี่คุณไกด์คุณต้องบอกคุณผู้ชมนะว่าตอนนี้เรามาดูกรรมวิธีอะไรกันคะ
ค่ะ ก็อย่างที่เราเห็นว่าที่แบบว่าเป็นแจกันเป็นโถเป็นอะไรอย่างเงี้ยก่อนที่ก่อนที่จะเป็นเบญจรงค์แบบสวยงามที่เราเห็นน่ะ
ค่ะ ค่ะ
ต้องเริ่มมาจากขั้นตอนนี้ก่อนเลย
คุณพ่อค่ะเป็นมือปั้นอย่างนี้มาตั้งกี่ปีแล้วคะ
ตอนนี้หกสิบแล้วปั้นมาแต่ประมาณยี่สิบกว่า
โอ้โห
สี่สิบกว่าปี
เออ
ปั้นมา
สี่สิบกว่า
อันนี้เป็นเครื่องปั้นแบบรุ่นแรกเลยป่ะคะ
รุ่นแรกก็ทำเองปิดเอง
ทำเอง
อ๋อทำเองบิดเอง
ทำเองอ่ะ
ใช่
เราต้องใช้มือในการแบบบิดทรงถ้าเราอยากได้กลมก็บิดกลมอย่าง
รุ่น
ใช่
สมมติตอนนี้คุณพ่อกำลังทำกลมอยู่แล้วหนูบอกพ่อเปลี่ยนเป็นสี่เหลี่ยม
<chuckles> ไม่ได้
ที่เรียนไม่ได้
ไม่ได้ สิจะปั้นยังไงแม่สี่เหลี่ยม
ไม่พ่อจะนึกว่าพ่อสามารถอภินิหารรันใส่
โอ้โห
พ่อขอโทษ หนูนึกว่าพ่อแบบเซียนเหรอแบบเอ้ยได้เดี๋ยวพ่อบิดเองพรุดเป็นทรงสี่เหลี่ยม
<laughs> ไม่
พ่อค่ะตอนนี้คุณพ่อกำลังทำทรงทรงอะไรอยู่คะ
อ่าเดี๋ยวง่ายๆกระโถนกระโถนไปใหญ่ๆจาก
กระโถนกระโถนหรือกระถางพ่อ
กระโถนกระโถนดีกว่า
กระโถน กระโถน
กระถางมันง่ายไปหน่อย
กระโถนที่ใช้
จะเป็นอย่างนี้
หมากอย่างเงี้ยเหรอบ้วนหมากเงี้ยเนาะคุณทำได้ไหมอย่างนี้คุณทำอย่างนี้ได้ไหม
ใช่ใช่ใช่ เคยทำรอบเดียวแค่ว่าเล่นเล่นเฉยๆแม่ข้อมือไม่ไหวจริงๆเดนดินมันจะกระเด็นออกจากแป้น
เออ นี่คุณผู้ชมคุณผู้ชมต้องเห็นดินนะดินเขาเดี๋ยวนี้คุณพ่อบอกว่าเราไม่ต้องมาผสมสีเองใช่ไหมคะ
ใช่
บริษัทจะมีทำ
จะมีบริษัทผสมสีดินมาตามที่ตามที่เราบอกนี่คุณพ่อกำลังใช้สมาธิมากๆทำกระโถนอยู่อ๋อกระโถนทรงยาว
ใช่
วิ ใช้เวลาอ่ะใช้ใช้คำว่าหนึ่งใบใช้เวลาอย่างเงี้ยกี่
เนี่ยถ้าปั้นไม่นานครับวันวันวันหนึ่งได้หลายสิบอ่ะ
ต้องบอกว่าธุรกิจเนี้ยคุณเกิดมาก็เห็นคุณพ่อคุณแม่ทำเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เกิดมาก็เจอเลย
ก่อนคุณเป็นศิลปินเอาแล้วคุณปั้นดูกับคุณพ่ออยู่ดีๆคุณโผล่ไปอยู่ท็อปไลน์ได้ไงเขามาเห็นอะไรคุณตรงนี้คะ
ต้องบอกว่าหนูอะเป็นคนชอบร้องเพลงไงแม่ แล้วทีนี้เหมือนพ่ออะเขาก็ชอบ
เออ ค่ะ
แล้วทีนี้พอได้มีโอกาสไปอยู่กับจ่าแดงลุงแดงอย่างเงี้
อ๋อ นั่นคือจุดเริ่มต้น
ย ใช่ค่ะก็
ที่ได้มีโอกาสไปเซ็นสัญญา
ใช่ๆ
คุณพ่อชอบเพลงลูกทุ่งใช่ไหมคะ
ใช่
สักเพลงได้ไหมคะ
ไม่เป็นไร ร้องไม่เป็นแต่ชอบ
<laughs> โอ้พ่อนี่กะว่าจะมีคนเซ็นรอเซ็นสัญญากับพ่อเต็มไปหมดเลย
นะเริ่ม
และหลังจากที่เราปั้นเสร็จขั้นตอนต่อไปคือ
เผา คืออันเนี้ยพอเราปั้นเสร็จต้องรอให้มันแห้งก่อนแม่
ต้องรอให้แห้งก่อน
การรอให้แห้งต้องไปอบหรือไปตากแดดคะผึ่งลม
ผึ่งผึ่งลม
อากาศเนี่ยอ่า
อย่างเดียวเลย
ผึ่งลม
ซึ่งใช้เวลาแห้งประมาณ
ไม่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 นานนะครึ่งวันก็ไม่แห้งแล้วเพราะมันมาแล้ว
โอ้
แต่ถ้าหน้าฝนอย่างเงี้ยก็ก็จะชื้นนิดนึงก็ต้องรอหน่อย
นานหน่อย
อืมแล้วแล้วทุกวันนี้ออเดอร์แบบเป็นพวกกระโถนกระถางเนี้ยมียังมีอยู่ใช่ไหมคะ
มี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 
ยังมีคุณพ่อรับทำออเดอร์หรือเราทำไปฝากขายอะคะ
ครับมี รับทำออเดอร์
โอ้โห
ออเดอร์เท่านั้น
นี่คุณเติบโตจากครอบครัวเศรษฐีเลยนะเนี่ย
<laughs>
คือต้องบอกอย่างนี้ไม่ไม่มันเป็นวิชาชีพ
ใช่
อาชีพครับครับ
แล้วเป็นวิชาชีพที่อยู่กับเราไปไปจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานเลี้ยงเราได้สบายเลยนั่นก็หมายความว่าอ่ะส่วนที่ชอบก็ทำไปร้องเพลง
อ่าใช่ใช่
ค่ะ
ธุรกิจหลักก็ยังไม่ทิ้งถูกป่ะอ่ะเพราะว่าสมัยนี้มันมีอาชีพเดียวไม่ได้
ใช่ค่ะ ใช่
เอาแล้วยังไงแล้วไงช่วงที่คุณไปโดนทาบทามไปอยู่ท็อปไลน์ตอนนั้นพอเขาพาไปรู้จักนี่ก็ได้เซ็นสัญญาเลยเหรอ
ก็คือทำเรื่องของเรื่องอะหนูอะก่อนที่จะไปเซ็นสัญญา พออยู่กับลุงแดง ลุงแดงก็มีเขาเรียกว่ามีโอกาสไปเป็น backup ให้พี่สามสาวซูเปอร์ก่อน
อ๋อ
หลายปีเลยค่ะ อยู่กับพี่สามสาวมาก่อนแล้วก็พอเสร็จแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
พอหลังจากอยู่กับพี่สามสาวจบก็คือมีโอกาสได้ทำเพลง
อ่า
แล้วก็นำไปเสนอกับเจ้านาย
ซึ่งเพลงแรกที่กระโปรงบานๆปะ
อ่ะเจ้าหญิงขี้เหงา
<laughs> พ่อค่ะตอนนั้นรู้สึกว่าเจ้าหญิงขี้เหงากระโปรงแล้วพ่อจำได้ปะ
<laughs>
จำได้ไหมคะใช่เขาไหมตอนนั้นใช่เขาไหม character อย่างนั้นใช่ลูกเราไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อะ พ่อบอกไม่ชอบ
ไม่ไม่
พ่อ
ตัวตัว
ฉันเดาไหม
ตัวเองก็ไม่ตัวมันไม่ชอบอ่ะ
หนูว่าพ่อน่าจะชอบ look เขาแบบลูกสาวชาวนาปะ
ใช่
อ๋อเห็นไหมเห็นไหมฉันไม่ต้องซินแสหรอกเพราะว่าพ่อมองลูกสาวเป็นแบบว่าแข็งแกร่งอะซุกซนใช่ป่ะพ่อไม่ได้มองเป็นแบวอะใช่ไหมคะ
<laughs> ไม่ใช่กระโปรง
พ่อบอกว่าไม่แบว
เพิ่งเคยได้ยินพ่อบอกเนี่ยว่าไม่ชอบ <laughs>
ไม่ก็พ่อเขารู้จักลูกไงว่าลูกเป็นแบบทะมัดทะแมงอะใช่ไหมใช่ไหมภูมิใจไหมคะคุณพ่อวันนี้ลูกเป็นถึง
อ่าใช่ค่ะ
ไม่แต่งกระโปรงกระโปรงสวยๆ
ศิลปินโด่ง
<laughs>
ก็มีมั่งอะนะ
ก็มีมั่งอะเอาเวลาเขาแบบใส่กระโปรงเขาก็คือสวยงามเลยแต่แค่เรารู้ว่าเขาเป็นสไตล์แบบทะมัดทะแมงเนาะเป็นไงวันนี้คุณพ่อภูมิใจไหมลูกสาวเป็น
มีมั่ง แบบแบบว่า ก็ภูมิใจอะนะ
เนาะเออแล้วคุณพ่อถ่ายทอดวิชาให้กับญาณิทำอะไรเป็นบ้าง
มี แค่แล้วแต่ครับมันมีให้ทำได้ทุกอย่างอ่ะพูดถึงแล้วมีไอ้นี่ไม่ได้
แต่อันนี้ไม่ได้มันยากไปแต่พี่ว่ายากไป
อันนี้ไม่ได้ค่ะ ข้อมือไม่ไหว
คุณแม่ได้ไหมคุณแม่ทำอย่างนี้ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ ตอนนี้ในบ้านมีแต่พ่อ
ต้องเป็นคุณพ่ออุ้ยอย่างนี้จะมีทายาทมาสืบต่อปั้นอย่างนี้ไหม
คงไม่มีหรอกอย่างเงี้ยนะถ้าเป็นเครื่องแท่นอย่างเงี้ย
ทำที่สะดวกกว่านี้
ได้สะดวกกว่า
ใช่
ถ้าอันนั้นคนรุ่นใหม่น่าจะทำได้
ได้ได้ครับมันมีล็อกอยู่แล้วเดี๋ยว
มันจะเป็นยังไงคะพ่อ อ๋อมันมีล็อกจะทรงไหนก็เป็นล็อกขึ้นไป
อ่า อ่าเครื่องมีเดี๋ยวเดี๋ยว
เขาเรียกว่าแบบแม่อย่างขาวๆเป็น
อ่าแม่พิมพ์แม่
ไม่ใช่แบบสวมอ่
เป็นแบบ
พิมพ์แม่พิมพ์
าแม่
อ่าใช่ค่ะ เขาก็จะล็อกปุ๊บ
อย่างเงี้ยอย่างกระโถนอย่างเงี้ยเขาจะมีแม่พิมพ์อยู่
อืม
แล้วจะมีเครื่องหมุนหมุนอย่างนี้
อุ้ย นี่ไงคือเสร็จแล้ว
นี่เสร็จแล้ว
ลืมจับเวลาแต่รู้ว่าไม่น่าเกินสิบห้านาที
ไม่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 นานไม่นาน
ไม่ไม่ถึง
ไม่เกินสิบห้านาทีคุณผู้ชมคะ
ไม่นานไม่นาน
เราได้กระโถนแล้วแล้วทีเนี้ยกระโถนก็สามารถไปต่อยอดเป็นเบญจรงค์ได้อะใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่ใช่ค่ะ
หรืออะถ้าไม่ถึงขั้นเบญจรงค์ก็เป็นแบบเซรามิกทั่วไปเพ้นลายทั่วไป
ใช่ใช่เปลี่ยนลายลายมังกร
ลายคราม
อ่
ลาย
ลาย
า
นี่ได้หมดได้หมด
คราม
ซึ่งคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูขั้นตอนที่สาวคนนี้เขาสามารถทำได้นั่นก็คือกินข้าวดูพ่อไปด้วยไม่ใช่สิ
ใช่ใช้ตังค์
ใช้ตังค์ไม่ใช่
ใช้ตังค์แม่
เขาสามารถเพ้นลายได้นะคะเดี๋ยวจะดูนี่มีทีมงานนั่งเพ้นลายอยู่ท่านหนึ่งคนนั้นจะเป็นคุณแม่
อ่าแล้วแม่ดูแม่เขียนลายมา
บอกแล้วว่าเป็นธุรกิจครัวเรือนที่เรียกได้ว่า สร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้เป็นอย่างดีอ่ะคุณผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูการเพ้นลายกันเลยดีกว่าค่ะ เอาละตอนนี้มาถึงสิ่งที่สมมุติวันไหนคุณไม่ได้มีงานคุณก็จะมาช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำ
ใช่ค่ะ
เครื่องเบญจรงค์สิ่งที่ญาณิกำลังจะทำอยู่นี้คือ
ของหนูนี่จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวเผาเสร็จก็เสร็จแล้วก็คือเดินเส้นทอง
เดินเส้นทองที่เราคุยกันว่าเป็นทองจริง
ใช่ อันเนี้ย ทองจริงค่ะ
มันเลยมีมูลค่ามากนั่น่แปลว่าคุณต้องแบบระมัดระวังเป็นพิเศษปะ
ใช ก็ไม่นะ <laughs>
เออเพราะว่าถ้าเศษทองมันหล่นไปนิดนึงมันคือมูลค่าเงินเลยถูกปะ
ใช่ค่ะ เนี่ยก็หนูก็แต้มแต้ม
อย่างเงี้ย
แต้มไว้ เนี่ยมีมูลค่ามาก
ซึ่ง และหนูสามารถที่จะขโมยไปขายได้
ได้ค่ะ นี่แหละค่ะ นี่แหละที่มี
ค่าขนม
ใช่ ค่าขนมหนู
ไหนโชว์การเพ้นให้เราดูหน่อยนี่
อ่า อันนี้เรียก
เออ
เดินเส้นทองก็ไม่มีอะไรเดินตามตามรอย
นี่คุณผู้ชมจะบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะคะเนี่ยตอนแรกมันจะเป็นอย่างนี้ก่อนมันจะเป็นอย่างนี้เพียวๆแบบนี้เลยเพียวๆแบบนี้อย่างนี้เลยนะคะเสร็จปุ๊บเขาก็จะมาเพ้นลายนี่ เป็นดอกไม้ตืดๆนี่ เสร็จปุ๊บเพิ่มลายสีสันลายแบบนี้นี่ หลังจากนั้นเขาก็ไปอบไปเคลือบ
ใช่ค่ะ
มาเป็นแบบนี้แล้วญาณิก็จะเป็นคนมาลง
เดินเส้นทอง
เดินเส้นทองแล้วมันก็จะเป็นมูลค่าขึ้นมาทันทีเหมือนที่น้องกำลังทำอยู่สเต็ปมันจะเป็นอย่างนี้โดยที่เขาก็จะแยกงานกันทำนี่คุณแม่นะคะคุณแม่ยิ้มให้กล้องหน่อยสิคะ
กล้องไหน
คุณแม่ก็มือมือเพ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยดูลายที่น้องญาณิทำคุณทำชิ้นหนึ่งนี่ คุณใช้เวลาประมาณขนาดเนี้ยต่อชิ้น
ประมาณ หนึ่งนาทีประมาณนั้นค่ะ
อุ๊ยจริงเหรอ
ใช่ค่ะมันไม่ได้ยากแม่มันแค่แบบวนๆๆๆเลยอย่างเงี้ย
แล้วคุณดูตาลายไหมว่าอันนี้เขียนไปแล้วเขามันดูแบบ
เราต้องลองแบบไล่ใช่ไล่ไป
ไล่อย่างเงี้ยเหรอ แม่ค่ะหนูจะทำลายดอกไม้ให้คุณแม่ดูนะคะนี่มันดอกไม้หรือยางรัดผมเนี่ย
<chuckles>
อ่ะแล้วตอนนี้คุณก็ช่วงเวลาที่คุณไปทำงานคุณก็ออกไปทำงานแต่จริงๆตรงนี้คุณทำตอนกลางวันก็ได้เนอะแล้วคุณก็
ได้ค่ะ
ไปร้องเพลงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้คุณมีซิงเกิลล่าสุดมาฝากพวกเราด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ชื่อเพลงว่า
ไม่โสดแต่โคตรเหงา
เออเป็นยังไงเพลงนี้ร้องยากไหมอ่ะ
ก็สำหรับหนูก็ยากประมาณหนึ่งเพราะว่ามันเป็นแนวอินดี้เข้ามา
เออ
ก็หนูว่าเคยร้องแต่แบบลูกทุ่งแบบลูกทุ่งจ๋าๆอย่างเงี้ยคุณแม่ผึ้งอย่างเงี้ยค่ะ
เออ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 
แต่อันนี้ก็เลยลองลองแบบว่าตามยุคตามสมัยอะเนาะแม่เนาะช่วงนี้ก็ฟังอินดี้แต่ว่าหนูก็ยังไม่ได้อยากได้แบบอินดี้มากเลยขนาดนั้นก็ยังบิดความเป็นลูกทุ่งอยู่แบบใส่หางเสียงเล่นในเพลงเข้าไป
เออ เออ
ใช่ค่ะ
เออ ไหนขอร้องแบบแบบที่บอกว่าใส่สไตล์ความเป็นญาณิของเพลงนี้ให้เราฟังหน่อยสิคะ
ได้ค่ะไม่ต้องการแฟนใหม่ไม่ต้องการแฟนเพิ่มฉันต้องการแค่แฟนคนเดิมเร็วไปที่เอาใจใส่
พอแล้ว พ่ออย่าพ่ออย่าพ่อ
เหมือนวันแรกแรกที่เราคบกันถ้าคบกันไม่ชัดเจนเขาเรียกว่าของเล่นไม่ใช่แฟนนับวันคะแนนหัวใจ จากร้อยลบไปเกือบศูนย์
แม่แม่มาแม่มา แม่มา
<laughs>
แม่ดูสิคะของหนูอะไม่เหมือนกันตรงไหนเอาปากกามาวง
ดอกจัน
ไม่เหมือน
<laughs>
ไม่เหมือนกันตรงไหนเอาปากกามาวงไม่เหมือนกัน
หนูว่าถ้าเป็นดอกไซส์นี้นี่ต้องไปเพิ่มขนาดให้มันใหญ่ขึ้น <chuckles>
แล้วเธอรู้ไหมว่าอันนี้คืออะไร
ปลาดาวเหรอแม่
ถูกต้องถูกต้อง แสดงว่าฝีมือหนูไม่ธรรมดา นี่ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ต้องถามอย่างนี้บางคนเขาเติบโตจากครอบครัวที่มีธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยบางคนเขาไม่ชอบเนาะบางคนเขาก็ไม่ทำนะเพราะว่าลูกไม่ชอบคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้ ถ้าถามคุณคุณชอบไหมกับงานพวกเนี้ย
ทำได้อะไม่ไม่ได้ไม่ใช่ว่าไม่ชอบนะแม่แต่เหมือนมันเป็นสิ่งที่เราเห็นตั้งแต่ตั้งแต่เกิดมาแล้วก็
ค่ะ แต่เกิด ค่ะ
ต้องทำใช่ค่ะแต่ไม่ใช่ว่าแบบโอ้ไม่ชอบเลยไม่อยากทำไม่ไม่ไม่ค่ะทำได้
ค่ะ เออเออเออ แต่อย่างพี่พี่เป็นคนหนึ่งที่เข้ามาดูปุ๊บแล้วรู้สึกหลงรักอ่ะเพราะมันเหมือนแบบใส่ใจในรายละเอียดกว่าจะได้งานชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่งมา
ใช่ค่ะ
นอกจากการเล่นขอบที่คุณทำได้ไอ้เพ้นแบบนี้คุณก็ทำได้เหมือนกันทำได้เหมือนกัน
ทำได้ค่ะ ถ้ามีหลายๆสีก็แม่เพ้นสีหนึ่ง
อ่าตรงนี้มีที่เหลืออยู่หน่อย
<chuckles>
คุณช่วยทำให้ดูนะดูจะได้ดูว่าเออเนี่ยมันเป็นประติมากรรมที่เราทำร่วมกันสองคนระหว่างดีเจและศิลปิน
ใช่ ใช่ อันนี้อันนี้ปลาดาวนะคะ
<laughs> อันนี้ค่ะ
ปลาดาว
อ่ะคุณคุณจะเพ้นดอกไม้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะส่วนใหญ่
แล้วคุณสามารถลงน้ำหนักได้เหมือนคุณแม่แบบนี้เลยปะ
ได้
ไหนคุณบอกคุณผู้ชมหน่อยสิคะว่าถ้าเขาสนใจจะมาออเดอร์ครอบครัวคุณเนี่ยตอนนี้ยังรับออเดอร์ได้อยู่ใช่ไหมเพราะเห็นบอกว่าแน่นมาก
รับรับรับค่ะ รับค่ะรับรับออเดอร์
ทำอะไรได้บ้างก่อนดีกว่าบอกคุณผู้ชมหน่อย
ก็ถ้าสนใจเป็นเซตแก้วน้ำเป็นเป็นแบบแก้วน้ำชาเป็นแบบร้อนเย็นอย่างเงี้ยค่ะได้โถอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยค่ะก็เป็นแบบว่าเหมือนของใช้ที่เราใช้ในบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ใช้ได้แต่แต่บางรูปทรงที่มันแบบยากๆอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นต้องสั่งแบบอันนั้นก็อันนั้นงาน
ค่ะ เออ ค่ะ อืม ค่ะ ใช้เวลาหน่อยนะคะ
งานใหญ่อันนั้นงานใหญ่
แต่คุณผู้ชมอย่างที่เราพาทัวร์เนี่ยตอนแรกนะมันเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นเครื่องประดับภายในบ้านได้สวยงามแล้วก็ใครที่แบบบูชาแท่นบูชาต่างๆที่เราอยากจะบูชาใส่มูต่างๆเนี่ยเราเอาไปประกอบแท่นบูชาสวยจริงๆงดงามคุ้มค่ะเพราะว่าเป็นงานฝีมือที่เราหาได้ยากจริงๆนะคะที่จะมีคนทำแบบนี้เออ
ใช่
<coughs> คุณช่วยให้เกียรติดอกไม้ของฉันด้วยนะคะ
<laughs> เบียดไปดิน
คุณช่วยช่วยให้เกียรติดอกไม้ดิฉันด้วยบอกคุณผู้ชมสักนิดค่ะอย่างนี้ก่อนจะจากกันไปว่า
ค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมสนใจเครื่องเบญจรงค์ต่างๆแล้วก็อย่างที่เราเห็นวันนี้ที่เป็นธุรกิจของครอบครัวเขาสามารถติดต่อได้ที่ไหนบ้างคะ
ก็สามารถติดต่อได้ที่มาที่หมู่บ้านเบญจรงค์ดอนไก่ดีเลยก็ได้ค่ะ
ค่ะ
อยู่ที่อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครค่ะ ตั้งจี
เออ
พี เอส เลยก็ได้ค่ะ
เออ
ตั้งว่าหมู่บ้านเบญจรงค์ดอนไก่ดี
เออ
ค่ะ แล้วก็ทาง Facebook หนูก็ได้อ่ะยานีท็อปไลน์ติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ
เออ เออขอเบอร์หน่อยเบอร์คุณพ่อคุณแม่ก็ได้ที่โทรมาออเดอร์ได้เลย
อ่า โทรเข้าเบอร์แม่เลยค่ะ ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด ห้า แปด แปด ห้า แปด ศูนย์ ค่ะ เบอร์แม่หนูเอง
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยทำควบคู่กันไปทั้งงานหัตถกรรมแบบนี้
ค่ะ
งานฝีมือแบบนี้แล้วก็ร้องเพลงด้วยวันนี้ก็ย้ำอีกทีว่ามีซิงเกิลมาฝากพวกเราแล้วกับเพลงที่ชื่อว่า
ใช่ ไม่โสดแต่โคตรเหงาค่ะ
ใช่คุณผู้ชมสามารถขอได้ทุกช่วงนะคะในช่วงของลูกทุ่งเน็ตเวิร์กของเราเนี่ยทุกช่วงดีเจได้เลยก่อนจะจากกันไปเหมือนเดิมเลยค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราได้ความรู้มากมายเลยเรามีเสื้อมาให้คุณผู้ชมได้ร่วมสนุกกันกับกิจกรรมของเราพร้อมลายเซ็นของแขกรับเชิญของเราในวันนี้ด้วย
ค่ะ
มา คุณจะใช้อันนี้เพ้นไหม
<laughs> ต้องเอาไปเผาอีกทีนะแม่
อันนี้ดีกว่า อ๋อต้องไปเผาก่อน
ต้องไปเผาอีกทีหนึ่ง
อ๋อคุณผู้ชมนี่ต้องไปเผาก่อนแล้วก็ไปเคลือบนะ
ใช่ค่ะ ให้หนูเซ็นตรงไหนดี
อ่ะ เซ็นตรงไหนได้เลยลูกเอาสะดวกเลย คุณผู้ชมก็ร่วมกิจกรรมกับเรานะคะแล้วก็ได้เลยตรงคอก็ได้
เอา ข้างซ้ายใกล้ๆหัวใจ
ใช่
นี่ไง
แต่เรารู้สึกว่าเพลงของคุณไม่โสดแต่โคตรเหงาเนี่ย
<laughs>
มันคือชีวิตคุณเลยใช่ไหมคะ
มันเป็นแค่เพลงแม่ <laughs>
คุณจะเอาชีวิตคุณมาทำเป็นเพลงไหมเนี่ยมันไม่มันจะใช่เหรอคะ
มันเป็นแค่เพลงเฉย
อ๋อแต่จริงๆแล้วชีวิตคุณไม่โสดแต่มีความสุขใช่ไหมคะงั้นคุณต้องออกซิงเกิลไม่โสดแต่มีความสุขใช่ไหมคะ
ๆมีความ
พ่อนั่งยิ้มใหญ่เลยอ่ะ
<chuckles> พ่อ
โดนใจ
พ่อโดนใจโจ
โดนใจคุณผู้ชมคะตอนนี้ก็อยากจะหยิบ อะไรสักสองสามชิ้นกลับบ้านอยู่เหมือนกันเพราะว่ามันเป็นทองแท้
แต่ขายไม่ได้นะแม่
อ๋อขายไม่ได้
ขายไม่ได้ค่ะ
เพราะมันเป็นงานฝีมือแบบมันเลาะออกมาไม่ได้แล้วถูกป่ะ
ใช่ค่ะ แต่เป็นทองแน่นอน
แต่ถ้าเอาอันเนี้ยไปขายได้ถ้าเอาอันเนี้ยไปขายได้แน่นอนวิ่ง
ขายได้แน่นอนค่ะ
พวกเรานี่
มี
และทางรายการนะคะก็มีของที่ระลึกมามอบให้กับน้องญาณิด้วยนะคะจากลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะคะเวอร์ขอบพระคุณมากๆเลยวันนี้ทำให้พวกเราได้อุ่นใจทัชทัชใจมากด้วยนะคะที่ได้มาเห็นงานฝีมือแบบนี้จากครอบครัวที่น่ารักเป็นทั้งครอบครัวศิลปินแล้วก็เป็นครอบครัวที่ทำงานฝีมือแบบนี้ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญของ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ
เที่ยวลุยทุ่งวันนี้ด้วยนะคะสวัสดีขอบคุณมากๆเลย
ค่ะ
แล้วเทปหน้าเที่ยวลุยทุ่งจะเป็นใครนะคะติดตามกันได้ให้กำลังใจกันได้ด้วยการกดไลค์กดแชร์วันนี้ลาไปก่อนนะคะคุณผู้ชมขอบคุณค่ะคุณผู้ชมค่ะที่ติดตามนะคะสวัสดีค่ะ มาทายกันว่าหมู่บ้านที่ญาณิท็อปไลน์พาดีเจนางฟ้าไปทำเซรามิกมีชื่อว่าหมู่บ้านอะไรเอ่ย